ไหนข้าวเซเว่นได้อะไรเนี่ยได้อะไรอ่ะคืออะไรเหรอคืออะไรคะอะไหนลองเป่าให้ดูดิแรงแรงโอ้ปลาเดินไปเซเว่นอุ้ยดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูหมาดิ นั่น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 เฮ้ยชิงมาแล้วนารักไหมเฮ้ยนารักจังเลยเอาเอาเอาจะตามตูดไปผลแล้วไม่ตามไม่ตามม,ตาม,มาน้อยวันตุ๊บเลยนะอันนี้ลูกอมเดี๋ยวเราไปแกะนี่อีกตัวนึงโอ้ดูดิ มีแต่ตัวหัวน้อยเดียวน่ารักไหมลูกน่ารักน่ารักแล้เรไ<อ>าไปเก็บที่รถกันดีก,กว่านำสีนำมันดื้อจุมมันดื้อโอ้ยจุมมันดื้ออยากได้แบบนี้เหรอมันถึงไม่ดื้อเหรอเ<ช>อออยากได้หมาน้อยอ่ะเดี๋ยวไปเอาหมาน้อยที่บ้านย่าเนาะ<ช>แจ่วมันออกมันออกลูกแล้วแจ่วอ่ะ มันคลอดลูกได้3มตัวมาเดินมาทางนี้แบบเดินไปที่รถรถอยู่ไหนเดินไปหาพ่อเห็นพ่อไหมอะไรนะคะ ก็วิ่งวิ่งเหยาะเหาวิ่งเหยาะเหาวิ่งช้าๆอ้าวิ่งไปได้อ๋อได้แค่นี้แน่นะไหนแกะลองแกะดูดิเป็นยังไงพ่อแกะให้หน่อยพ่อลองแกะดูดิเป็นยังไงมันเอาอพ่อแกะให้หน่อยไม่ใช่ต้องเอาอันนี้ออง่ายมากมันง่ายมากม ได้ตัวนี้แทนใช่ไหมใช่ขวดนมไม่มีนะลูกเนาะมันไม่มีใช่ไหมไม่มีก็เอานี่แทนเดี๋ยววันหลังค่อยมาซื้อใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรอะไรลูกหมดเหรอนี่เอาดูดิว้าวไหนลองใส่แว่นดิใส่แว่นแล้วก็กินดูดิเนื้วชี้เนื้วชี้อ้าวลองดิอร่อยเปล่าไหนหันมาให้ดูหน่อยโอ้อมไปทั้งตัว ค่อยมาซ okay, yeah? oh. oh. anyway? ื <Overwatch> ้อวันหลังเนาะโอเคไหมอร่อยไหมไม่หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อนโอ้สุดยอดเลยอ่ะแม่มีของแถมให้ด้วยนะนี่ป๊อปคอร์นยังมีป๊อปคอร์นแถมให้ด้วยอ่ะไปฝากกันฝากกันเดี๋ยวไปกินที่บ้านนะกลับบ้านแล้วฝากกันค่ะฝากเพื่อนๆก่อนเอาฝากเพื่อนๆหน่อย เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเนี่ยเอาหยิบอย่างเดียวแลยฝา่เพื่อนเพื่อนก่อนไม่ฝากแม่ปิดแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายรับฝากเพื่อนเพื่อนกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ้าหนังหานเลยนะ